ครับผมเวลานี้แวะเซเว่นครับก็ผมจะเลี้ยงทุกท่านครับผมเลี้ยงครับเมาเมาไอ,อ้เสียไปเรเ่อยเวลาเลสิบปีแล้วออกข้อตลอดกข้อตลอดเลยอ่ะไปครับ ว่านหางหางเส้นเดี่ยวเส้นเดียวหรือไงอะไรหิว หน้าล้ำฟันครับที่บ้านสันส้มทารักแล้มหมดนะครับ <c oughs> อย่าสนดิ <c oughs> ใเลี่าาอกอดใครไขี้ใส่้วยเลยแหมกัะอาปากใส่เลยสดเลกันไอนี้ใส่้วยเลยง่ายกว่ามีเสียไม่ว่าแต่มีกินตามมาด้วยเ,ยอวยเยวบอกเาบราณเขาบอกัตบบอกกนตดขี้ไปมีติดจอน ากินอะไรครับกินอะไรครับคุณทำอะไรอยู่ครับเอาไข่ให้ไข่อะไรครับเน่ยไ่อะไรบครับไข่อะไรเอาเป็นว่าไข่ไข่แล้วแต่เรองมึงล่ไข่นี้ ยี่ยี่เลยแต่เขาอยากเลยต้นต้นรุ่งเขาว่ากูยี่ยี่มีรับตัวไม่ต้นต้นรุงเขว่ากูยี่ยี่ต้นต้นงเขาว่ากูยี่ี่ทำไมยี่ยี่ทำไมยี่ยี่ทำไมใครจะตกใจเที่ยวหรือ ตดใส่ขาก็ว่ากูเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ขาไม่ใส่ถ้วยเลยตัขยะงกไม่ได้ว่าตดยื่นงูเป็นตักขยะไม่ไยไม่้เช้าโรงรเปิดรงรตคนสุภาพรู้ว่าคนตาพคนเรียบรอคนสาดยังไม่เคยไป้ามกลมกนเสียงตดดังทะลุกล้อง าตองนี้ไมเลส่าเนบาั่งรถนานอยู่ตรงนม้อยู่ตรงนี้นานกวันอย่าเพิ่งกินตามนานได้นั่งรถไก่มาสักแก้วสชั่วโมงกือบสี่ชั่วโมงอะไม่ไหวอูหอมมันอืม็ดมาก